พร้อมแล้ว DJ let's go
อีซีไซผมเกิดโรงพยาบาลมอบูร้านเราน่าเที่ยวไม่เชื่อก็มาดูสาวสาวน่ารักใครเห็นก็ใจฟูแต่ระวังนะครับสาวที่นี่เขาว่าเจ้าชู้แถวบ้านผมก็มีแต่เด็กเทคโนแต่ผมไม่ได้เรียนเลยมายืนเช็คใหม่บางแสนก็น่าเที่ยวอย่าลืมไปเช็คอินถึงหาดไม่ค่อยสวยแต่ feel แบบว่าโคตรชิลมีหน้าสารที่ของกินมากมายมีโรงเรียนชื่อดังแบบชนหญิงชนชายขี่ผ่านป้ายเห็นผู้คนยืนเต็มเห็นสาวชน
ว้าวว้าวว้าว hold up hold up hold up เอา ใหม่เอาใหม่เอาใหม่
Hold up hold up hold up hold up
เสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ด
มีปัญหาเทคนิคนิดนึงเอาใหม่
EQ ไมค์นิดนึง
เมื่อกี้ไมค์มันหอน
ไมค์เบอร์อะไรอะน้อง
ทางปากไป
เอาใหม่นะ
ครับ
อย่ากำหัวไมค์ โอเค
โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
มั่นใจ
มั่นใจมั่นใจใส่เลยใส่เลย
เป็นไร
จับมือเบาๆลุยเลย
Let's go.
อีซีไซผมเกิดโรงพยาบาลมอบูร้านเหล้าน่าเที่ยวไม่เชื่อก็มาดูสาวสาวน่ารักใครเห็นก็ใจฟูแต่ระวังไว้นะสาวที่นี่เขาว่าเจ้าชู้แถวบ้านผมก็มีแต่เด็กเทคโนแต่ผมไม่ได้เรียนเลยมายืนเช็คไม่ตั้งแต่ก็น่าเที่ยวอย่าลืมไปเช็คอินถึงหาดไม่ค่อยสวยแต่ feel แบบว่าโคตรชิลมีหน้าสารที่ของกินมากมายมีโรงเรียนชื่อดังแบบชนหญิงชนชายขี่ผ่านป้ายผู้คนยืนเต็มเห็นสาวชนหญิงแล้วแบบหัวใจวายบ้านผมบางแสนอยู่มาตั้งแต่เกิดที่เที่ยวมากมาย Google Map ลองไปเปิดเขาสามมุกก็สวยนะเราไป search แต่ระวังนะครับลิงโหดเดี๋ยวเตลิดอาหารทะเลที่นี่ก็น่ากินเห็นผู้คนผ่านหาดขนมแกแบบว่าน่าชิมนั่งคาเฟ่ริมหาดวิวก็โคตรดีขับรถสูดอากาศแบบว่าโคตรอิน บาบูบ้านผม มี เอาเหล่าว่าผมอร่อยกว่าอยู่ถนนข้าวสารอีซีไซผมเกิดโรงพยาบาลมอบูร้านเหล้าน่าเที่ยวไม่เชื่อก็มาดูสาวสาวบางแต่ใครเห็นก็ใจฟูแต่ระวังนะครับสาวที่นี่เขาว่าเจ้าชู้ที่บ้านผมก็มีตลาดหนองมนพี่วิน ก็ใจดีผมเห็นสาวนั่นทั้งสองคนสวยจริงๆผมเลยลองไปถามดูแต่สรุปว่าเป็นเมียพี่เขาหมดทั้งสองคนแย่คีรีผมมีก๋วยเตี๋ยวร้านเด็ดไปกับสาวไม่ค่อยได้เพราะว่าผมไม่กินเผ็ดไม่ร้อยสาวเหลียวแต่กินเตี๋ยวให้สาวเลี้ยงเช็คบิลมาประมาณ100เบ็ดเสร็จผมเด็กชนอยากจะเป็นแรปเปอร์ยืนอัดหน้าไมค์ไม่ได้เป็นแดนเซอร์ของดีบางแสนไม่ได้มีแค่ข้าวหลามเพราะว่าผมอร่อยกว่ามันอยู่ถนนข้าวสารผมเด็กชนอยากจะเป็นแรปเปอร์ยืนอัดหน้าไมค์ไม่ได้เป็นแดนเซอร์ของดีบางแสนไม่ได้มีแค่ข้าวหลามเพราะว่าผมอร่อยกว่ามันอยู่ถนนข้าวสารเย้
29 day yeah โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตื่นเต้นใช่ไหม